บอกลูกสาวที่จบมหิดลน่ะแม่
อ่า
แก้วน้อยเดียวไอ้เนี่ยสั่งเอาแต่แกเอามาฮือต้นร้อยห้าสิบแล้วก็เลยซื้อฮือซื้อร้อยต้นหมื่นห้า
ซื้อร้อยต้น หมื่นห้าแล้วต้นนี้ไม่ซื้อ
เจ้า
มันน้อยเกินไป
มันใหญ่
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงแม่อุ้ยนี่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 รุ่นเดียวกันเลยรุ่นนี้เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยสามเซนถึงห้าเซน
มันมันจ้าอีเนี่ย
ต้นละหกสิบบาท
หกสิบบาท
รุ่นนี้จะทำให้ผมเปิดใจมาถึงทุกวันนี้แม่อุ้ยรู้ไหม
เจ้า
เพราะว่าอะไรคนที่เสี่ยงกับเราเนี่ย มันยิ่งทำให้เราทิ้งเขาไม่ได้พี่นึกออกไหมเราทิ้งเขาไม่ได้เลยต้นแค่นี้หกสิบบาทแล้วเราขนไปส่งเองเขาก็มอง เราก็ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> นึกออกไหม เราเองเรายังไม่อยากได้เลยแล้วเกษตรกรอยากได้ไหม
อยากได้แกะมาหันละพอดีลูกสาว
แต่สุดท้ายครับตอนนี้ใบหนึ่งสิบใบหนึ่ง มอบให้เลยหนึ่งหนึ่งขวดปลาร้านะโอเค เจอรุ่นนี้รุ่นเดียวกันรุ่นบุกเบิกนะฮะรุ่น ที่เคยร่วมสู้อยู่เคียงข้าง อย่าลืมคนที่เคยร่วมสร้างทางยิ่งใหญ่ อย่าลืมเป็นผู้ให้เมื่อได้ดีเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องจำคำพูดต่างๆเหล่านี้ไว้ว่าคนที่ร่วมกันมาตั้งแต่ทีแรกเนี่ยเป็นคนที่สำคัญกับเรานะแล้วก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่เริ่มเดินมาด้วยกันทั้งทั้งที่มันไปได้หรือไม่ได้เราก็ยังไม่รู้ แต่วันนี้ไร่เพชรตะวันมาถึงเกือบจะถึงปลายน้ำแล้วแล้วปลายน้ำเราก็ออกมาให้พวกเราเห็นบางส่วนแล้วเพราะฉะนั้นก็อยากให้พวกเรามั่นใจนะครับว่า เดือนหน้า จะมีอีกนะครับน้ำมันนะน้ำมันที่กินแล้วเนี่ยนอนหลับลึกมากวันนี้ไม่มีมาเนาะ Mix Oil เป็นน้ำมันอยู่ที่ประมาณสมุนไพรกับพืชสกัดน้ำมันเนี่ยประมาณยี่สิบห้าชนิด คนที่นอนหลับหลับตื่นตื่นนะฮะผมคนหนึ่งนะครับที่อายุน้อยแล้วสามสิบหกปี หกสิบสามเหรอ
เหลือเหลือ
เหลือเหลือเหลือน้อยเหลือน้อยไม่สามสิบหกบวกกันได้เท่าไหร่ครับ เก้า หกสิบสามบวกกันได้เท่าไหร่ อายุเท่ากันเห็นไหมแล้วจะรีบแก่ไปทำไมพี่เนาะ
เออ
ผมเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการเดินทางแล้วก็ทำให้เรานอนแล้วก็ปัสสาวะบ่อยกลางคืน ก็ได้น้ำมันตัวนี้แหละครับไปกินนะแต่คนอื่นเขากินครั้งครั้งละสองแคปซูล ผมอยากลองยาผมกินครั้งละสี่แคปซูลหลับสนิทเลย นะฮะหลับสนิทเลยตื่นขึ้นมาประมาณตีสี่ตีห้าครั้งเดียวแล้วก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นมากขึ้น ก็เลยบอกว่าถ้าเดือนหน้ามาแล้วก็ซื้อเถอะครับน้ำมันตัวนี้มีประโยชน์กับการนอนหลับหลับลึกแล้วก็ไม่ไม่ไม่กวนใจเราตอนแหมกำลังนอนได้ที่เลยเนาะต้องตื่นขึ้นมาทำภารกิจแล้วก็นอนต่อเดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ตื่นเพราะฉะนั้นวันนี้ผมทานครั้งละสี่เม็ดนะ มีถ้าให้กินเราก็กินนะโอเคช่วงนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับหากว่าไม่มีใครสงสัยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีรายการ อ่าให้พี่สวิทย์ให้พี่สวิทย์อีกคนไหนอ่ะ อ่าโอเค ก่อนที่จะให้แชร์ประสบการณ์เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง กันท่าเขาไว้ก่อน คนนี้เขาทำงานอยู่ที่สหกรณ์การเกษตรนะภูซาง เชิญครับเชิญครับ
นะครับ
ภูเมียงก็ได้นะครับเนาะ <laughs> เข้าใจง่ายกันนะครับเนาะ วันนี้ผมเป็นอ่าเลขานะครับ เลขาประธาน สหกรณ์นิคมเชียงคำนะครับ แล้วก็ได้มา เป็นส่งเสริมของบริษัทไร่เพชรตะวันของศูนย์พะเยาสองของเขาเนี่ยครับ อ่าความเชื่อมั่นของเขาบ่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวนี้ผมได้ดิวครับ ส่งเรื่องไปทั้งวันนั้นผมก็ลงไปกาฬสินธุ์นะครับ ไป ไปดูงานเนาะไปดูงานที่กาฬสินธุ์เปิดจัดอย่ายิ่งใหญ่ขนาดนะครับเนาะเปิดลง ก็ได้ พอผมจะเตรียมคนงาน ครับฝ่ายจัดการอย่างคือมันการจัดการมีพร้อมหมดละ ก็ต้องได้นับหนึ่งนับสองละพอตอนนี้ก็อบยางอยู่ นะครับอบยางอยู่และอนาคตแกว่า อนาคตในการขยายถ้ามีเยอะนะเลขาไม่ต้องกลัว ผมจะขยายเตาอบลำไยที่ว่างอยู่นั่นน่ะ แต่ก่อนเรามีเตาอบลำไยนะครับเนาะแต่บ่ได้ใจละกรมก็ว่ายิ่งอย่างกับญาติเด้อ ผมตีเป็นส่งเสริมมันนะผมส่งเสริมสหกรณ์ตัวว่าว่าแย่อย่างกับญาติเด้อว่ามันได้ใจ มันเป็นสนิมอยู่นี่บ่ได้ค่าเสื่อมอย่างกับหมดไปละ แต่ว่า ถ้าแกแกก็มามองว่า ถ้าเตาอบลำไยถ้าว่ามันนักเนาะวันหน้าผลผลิตเขาเยอะเขาไปจีห้าการลูกสวนเขานะครับ อาจจะ อ่าศูนย์ใกล้เคียง เปิ่นจะเข้ามาร่วมก็ได้จะมามามาใจขอใจมาเดี๋ยวมาร่วมเนาะมามามาใจครับของเขาก็ได้ มันก็อยู่ที่เขาทำรอบละ ผมก็เคยถามไปบางครั้งมันอาจจะถ้าเตาอบเขาคุมอุณหภูมิได้ เขาควบคุมอุณหภูมิความร้อนอย่างมันได้ เผลอๆอบแค่ชั่วโมงเดียวก็ถึงได้ นี่แน่ เนาะมันการทำรอบมันเร็วนะครับ ถ้าเขาของมันเยอะๆมันมันน่าจะทำรอบได้ ครับ ผม ถึงบอกว่า ความมั่นใจของพี่น้อง เจ้าสวนของเขาเนี่ยครับเนาะไม่ต้องกลัวนะครับณเวลานั่นมาครับ
การใช้จ่าย นี่การใช้จ่ายก็ครับ ก็อบนี่
อ๋อคือบอกบอกบอกเกี่ยวกับลูกสวนครับผม ครับ ลูกสวนคือได้เต็มเต็มสองร้อย กิโลละสองร้อยอยู่แล้วครับค่า